น้องไปไหนอะ
ไปไหนอ่ะ
น้อง
เป็นไงบ้าง
เหรียญเงินพามา เหรียญเงินพามาเหรียญเงินพามาเหรียญเงินเดินนำน้องมา
โอเค เหงื่อแตก โอเค
อ่ะหัวหน้าถามไหมครับ
อ่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ เจอกับแชมป์โลกกันเลยทีเดียว
ก็ เขาต่อยยาวค่ะ เพราะว่า เขาต่อยยาวมากหมัดหมัดหลังก็ เราก็ยัง เข้าเข้าใกล้เขายังไม่ได้ หมัดหน้าเขาก็ดีด้วย
ยกสองดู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 เราจะดีขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นไงเป็นกี้ มองโอกาสแล้วเป็นไงบ้างถ้ายกสองเนี่ยมันกลับไปเป็นห้าศูนย์เนี่ยมองว่าไงบ้าง
ก็ยกสามก็น่าอาจจะ กลับมาชนะได้ค่ะ
แล้วไปอ่า
ถือว่าเราทำตามได้ตามแผนไหมสำหรับวันนี้ค่ะ
ก็สำหรับหนูก็ได้ตามแผนอยู่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ถึงกับ ทำตามเลยอะไรเงี้ย
ในส่วนรายการหน้าหน่อยค่ะ เพราะว่าโควต้าโอลิมปิกก็ยังเหลือต่อ จากนี้เราจะต้องไปปรับตรงไหนเพิ่มเติมไหม
ก็ ก็ต้องปรับอีกอีกเยอะอยู่ค่ะก็ เราก็ต้องพัฒนากันต่อไปอีก
ไม่พอใจอะไรตัวเองวันนี้ครับถ้าชกอะจริงๆไม่พอใจอะไรดูแล้ว
รู้สึกว่า หมัดหลังต่อยยังไม่ค่อยโดนเพราะว่า เขายาวด้วยอะไรเงี้ยเรายังเข้าใกล้ไม่ติด
ซ้ายตรงหลังนะครับหรือว่าไม่นี้ไม่ดี
ค่ะ <laughs> ซ้าย เขาเขายาวมากแล้วก็หมัดหน้า ดีด้วย
อีกสองเล็กที่เหลือมองว่าไงบ้างเรา
ก็ต้องดูต่อไปค่ะ เพราะว่า อันนี้เขาก็ไปแค่สองคนแล้วก็ต้องไปดูอีกทีว่า มีใครบ้างประเทศไหนที่ยังเก่งบ้างอะไรเงี้ย
อืมแล้วเรามั่นใจแค่ไหนสำหรับสองเลกถ้าดูจากคนที่ยังไม่ได้โควต้าเหมือนเหมือนกับเราอะค่ะ
ก็พวกรุ่นพี่เขาก็ ก็ยังมีสิทธิ์เหมือนหนูค่ะ มีสิทธิ์ที่จะได้ไปเหมือนกัน
ครับคุณนะ
ขอบคุณครับสู้ๆครับ ยินดีด้วยครับผม
Help me out. Yeah, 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 yeah.
ให้รู้ค่ะว่าเขาเป็นมวยยังไง แล้วก็เขาออกหมัดยังไง เราจะได้ไปแก้ไขอีก
Mm-hmm. It is a, a, a part of the learning process.
ซ้อมให้ให้ดีขึ้น
คิดว่าต้องต้องทำอะไร
ก็ ก็ต้องเพิ่มหลายๆอย่าง